ครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับแม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับดูรับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมนะครับมาดูดูอาการนะครับคำหมื่นที่โรงพยาบาลนะครับ คือ เจ้หมื่นนะครับคือเกิดอาการเหมือนกับปวดท้องนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ ของวันนี้นะครับ แต่อาจจะมีผลมาตั้งแต่วันก่อนนะครับเหมือนกับว่า ถ่ายถ่ายไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คือช่วงเช้ามาไม่มี เหมือนกับไม่มีถ่ายมีอึออกมานะครับก็เกิดอาการปวดท้องนะครับ ลุกลุกลุกขึ้นเหมือนกับว่า แป๊บเดียวลุกแป๊บเดียวนอนนะครับ แล้วก็ยืนหาวเนี่ยครับดูอาการนะครับตอนนี้ก็เลยมา ส่งโรงพยาบาลนะครับที่ที่สุรินทร์นะครับไม่ได้ไปที่อ่า อ่าที่ตะกลางนะครับ ตรงนี้คือที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ ก็ได้มาเยี่ยมนะครับอาการของเจ้หมื่นนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็ยังมีอาการเหมือนกับว่า หาวนะครับยืนหาวเหมือนกับ หายใจยังไม่สะดวกนะครับหายใจยังไม่อิ่มท้อง ต้องรอเหมือนกับว่ารอรออ่าเขาถ่ายออกมาก่อนนะครับว่า ถ่ายเขาจะเป็นยังไงนะครับ คุณหมอก็ได้ฉีด อ่าฉีดยาให้แล้วนะครับน่าจะเป็นยาแก้ปวดนะครับ ตอนนี้ก็ต้องให้นอนนอนรอดูอาการนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ เหมือนกับว่าเอ่อ โรคท้องอืดนะครับทำให้ช้างนะครับเสียชีวิตนะครับเลยคุณหมอก็ต้องเฝ้าดูระวังเฝ้าระวังนะครับต้อง ให้นอนรอดูอาการนะครับ ก็ฝากนะครับแม่ๆนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับเจ้หมื่นนะครับช่วงนี้ก็ ยังเฝ้ารอดูอาการอยู่นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเขาจะยืด ยืดหัวเหมือนกับ ขาก็จะสั่นๆอยู่นะครับ ดูที่ขา ขาด้านขวานะครับก็จะมีอาการเหมือนกับ ดูหาวอีกแล้วนะครับ เขาจะหาวอย่างนี้บ่อยครั้งมากเลยนะครับเพราะว่าปกติช้างจะไม่ยืนหาวนะครับ มือก็จะไปกอดที่หลักอยู่นะครับอาจจะมีการเหนื่อยล้าเหนื่อยเพลียอยู่นะครับ ต้องเฝ้าดูนะครับเฝ้าเอ่อ เฝ้าดูอย่างใกล้ชิดนะครับว่าช่วงนี้ อาการอย่างนี้คืออันตรายนะครับ ว่าอาจจะมา จากหญ้าจากอะไรนะครับหรือว่า ยังไง จากอาหารเนี่ยแหละครับเพราะว่าเกี่ยวกับลำไส้เกี่ยวกับท้องต้องเกี่ยวกับอาหารนะครับ ดูนะครับแม่ๆนะครับ ตาก็จะหลับนะครับ หลับหลับเบลอเบลอนะครับตาเบลอเบลอเหมือนกับ คนเราที่เราเหนื่อยเพลียนะครับเหมือนกับ ขาก็จะมีอาการเหมือนสั่นๆนะครับเหมือนกับ ว่าถ้าขี่รถประมาณนี้ถ้าปกติช้างก็จะไม่ถึงกับเหนื่อยนะครับ แต่นี่เหมือนกับว่า มีการเหนื่อยล้าให้เห็นถึงโดยได้เห็นเลยนะครับ ช่วงนี้ก็พายุเข้าด้วยนะครับเข้าหนักจากเอ่อเริ่มจากเมื่อเช้าแล้วนะครับตกหนักเลย น่าจะอีกเป็นวันสองวันนะครับถึงจะพายุน่าจะหายนะครับบ่ลอกกันบ่ เนี่ย อ๋อ ดูนะครับ หาวเรื่อยๆอยู่เนี่ย เมื่อคืนนี้คุณครูบอกว่าไอนะครับเหมือนกับดูนะครับหาวนะครับ น่าจะมีอาการปวดอยู่นะครับขาก็สั่นนะครับแม่ๆนะครับ นี่นะครับขาด้านขวานะครับด้านขวาด้านหน้านะครับดูอาการแล้วมันเกิด การสั่นอยู่นะครับแม่ๆนะครับ ตอนนี้น่าจะปวดท้องอยู่นะครับแม่ ถ้าปากโดนใช่ป่ะวันนี้ ช่วงนี้อากาศก็เย็นด้วยนะครับโอ้ยนะครับ ไหนเจ้หมื่น ปวดมากไหมแม่แม่ถามนะปวดหรือเปล่า โอ้ยนะครับ ก็ ไม่รู้ จะพูดยังไงนะครับเพราะว่าเขา เราก็ต้องดูอาการดูอาการดูท่าทีของเขานะครับว่า รู้นะครับว่าเขาปวดแน่นอนเขาปวดแน่นอนนะครับเพราะว่า เวลาที่เขาหาวเขาอะไรขาขาจะออกอาการสั่นๆนะครับแม่ แล้วก็มือของเขานะครับก็จะพยายามที่จะ จับจะดึงที่เสาไว้นะครับเวลาที่เขาเหนื่อยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับแม่ๆนะครับก็ ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็คอยดูนะครับ ที่ไลฟ์ของควานโต้งนะครับช่องพังคำหมื่นนะครับ ก็ติดตามนะครับอาการของเจ้หมื่นนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องจะขอตัวนะครับเพราะว่าจะเดินทาง กลับบ้านนะครับไปดูแลเจ๊สีแล้วก็ จะต้องไปเอ่อเอาน้องบัวตองนะครับเข้าหลักอีกด้วยนะครับเพราะว่าน้องบัวตองเอามาผสมพันธุ์ที่ บ้านตะกลางนะครับไม่มีควานนะครับควานก็มาด้วยกันนะครับต้องไปเอาควานเอ่อไม่ใช่นะครับต้องไปเอาน้องนะครับเข้าหลักนะครับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ